ซิบอกเราสวัสดีค่ะ มาชมรถกระบะมือสองนะคะ ราคาตัดสดค่ะ ดูจากสีก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ารถแต่งซิ่งแน่ๆเลย ใช่แล้วค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ ดีแม็ก ข้าวหลามตัดปี สองพันสิบ แจ้งจดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ เครื่องเดิม remap มาแล้วนะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้ตามสภาพเลยค่ะทุกท่าน มีดิฟฟี่ หก ตัว ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถมีเล่มให้พร้อมนะคะ มีเกวัดอื่นอีกค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ นี่เป็นสภาพของห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ยังไม่เคยเปลี่ยนค่ะทุกท่าน ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ค่ะ แต่ก็มีแต่งมีอะไรแบบนี้เลยค่ะ รถอยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ ต้องการขายเงินสดอย่างเดียว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทรค่ะ โทรเพื่อคุยกับผู้ขายนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ